โครงการสร้างเขื่อนกันน้ำในแม่น้ำน่านท่วมในพื้นที่อำเภอบางมูลนากนะคะที่คอลัมน์หมายเลข 7 ค่ะ เคยลงไปตรวจสอบเพราะว่าสร้างมา สาม ปีก็ยังไม่แล้วเสร็จนะคะ ขณะนี้คืบหน้าไปถึงไหนไปติดตามกันค่ะ
เป็นสภาพของเขื่อนกั้นแม่น้ำน่านในพื้นที่อำเภอบางมูลนากที่คอลัมน์หมายเลขเจ็ดลงพื้นที่ตรวจสอบครั้งล่าสุดเมื่อกลางเดือนกันยายนที่ผ่านมาซึ่งก่อนหน้านี้คอลัมน์หมายเลขเจ็ดได้รับการร้องเรียนจนต้องลงพื้นที่ตรวจสอบเมื่อต้นปีที่ผ่านมาเพราะโครงการเริ่มการก่อสร้างตั้งแต่วันที่ สิบสอง เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ และครบกำหนดการก่อสร้างไปตั้งแต่เมื่อวันที่ สี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ทั้งนี้เพราะกรมโยธาธิการและผังเมืองมีการปรับแบบและได้มีการขยายเวลาให้กับผู้รับเหมามาแล้ว สาม ครั้ง ซึ่งจากการลงพื้นที่ครั้งล่าสุดพบมีความคืบหน้าไปแล้วเกือบแล้วเสร็จเหลือเพียงงานบางส่วน อาทิพื้นผิวถนนรางระบายน้ำทางเท้าอาคารศาลาประชาคมที่ต้องสร้างแทนของเดิมและการซ่อมแซมบ้านของประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้าง
ตอนนี้ทั้งหมดของโครงการนะคะอยู่ที่ร้อยละเก้าสิบเจ็ดค่ะ ก็ส่วนใหญ่จะเหลือเป็นงานถนนแต่เหลือไม่มากค่ะ แล้วก็งานรางระบายน้ำแล้วก็งานทางเท้าค่ะ
ในส่วนของบ้านประชาชนที่รับความเสียหายจากการก่อสร้างเนี่ยเรามีแผนที่จะทำยังไงบ้างครับ
ก็ตอนนี้เรามีข้อมูลของบ้านที่ได้รับความเสียหายได้ไหมคะ แล้วถ้าบ้านไหนที่ได้รับความเสียหายเพิ่มเติมเราก็จะลงไปสำรวจแล้วก็เก็บข้อมูล แล้วก็ลงไปเจรจากับชาวบ้านค่ะ โดยการทำข้อตกลงว่าเราจะแก้ไขเป็นรายการต่อไปหลังจากโครงการแล้วเสร็จค่ะ
ขณะที่ในส่วนของชาวบ้านในพื้นที่บอกกับคอลัมน์หมายเลขเจ็ดว่าดีใจที่โครงการมีความคืบหน้าไปมากและดูการก่อสร้างก็ได้มาตรฐานเชื่อว่าอนาคตจะไม่มีเหตุการณ์น้ำในแม่น้ำน่านหลากเข้าท่วมอีก
ก็ดีใจจ้ะ <chuckles> รู้สึกดีใจน้ำได้ไม่ท่วมบ้าน <chuckles> จ้ะ <chuckles> อืม
ความกังวลตอนนี้หมดไปแล้วหรือยังไง
หมดหมดไปแล้วจ้ะไม่มีไม่ห่วงแล้วไงไม่ห่วงแล้วตอนเนี้ยเพราะว่ามันกั้นนั่นหมดแล้วอ่ะอยากไปถึงโน่นค่อยเน่าน่ะสบายใจ
คือก่อนหน้านี้ ท่วมท่วมบ่อยไหมครับก่อนหน้า
ก็ไม่บ่อยเพราะว่าตั้งก็ นั่นมาท่วมหนักอยู่สองปี ท่วมหนักอยู่สองปีสามแปด แล้วก็มามาพศอะไรเนี่ยท่วม พอเรือเข้าแต่ถุนได้ น้ำท่วมเยอะเลย ของเสียหายหมดเมียไปก็น้ำก็เก็บไม่ทันไง <laughs> นั่นแหละ
แล้วตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้ก็สบายใจไงมีเขื่อนนี่แล้วสบายใจ คงชงจะไม่ท่วมแล้วเนาะแข็งแรงจ้ะโอ้ก็ทำมาตรฐานจังเลยนะ ทำอย่างดีก็นานนะ
เช่นเดียวกับชาวบ้านที่ได้รับผลกระทบจากการก่อสร้างก่อนหน้านี้ ที่ได้รับการติดต่อจากผู้รับเหมาว่าหลังจากโครงการก่อสร้างแล้วเสร็จจะเข้าไปดูแลและซ่อมแซมบ้านที่ได้รับความเสียหายให้
เขาประสานตั้งแต่ที่แรกสองหนแล้วเขาบอกเดี๋ยวเสร็จแล้วเขาจะทำให้ ก็ไม่ได้ ว่าอะไรเขาเขามันก็ไม่มากอะไรนะ เราก็เห็นก็ ความสะดวกของบ้านเมืองบางไงจะไปเร่งไปอะไรเขาก็ มันก็ไม่ดีใช่ไหม
มีแตกมีร้าวเพิ่มอะไรไหมครับ
มีข้างในไอ้พื้นกระเบื้องแตกมันเป็นแตกมันเป็นทิวทั้งบ้านเลยแต่ไม่เยอะหรอกนะ แตกไปทิวเดียว
ซึ่งหลังจากนี้หากโครงการดังกล่าวมีความคืบหน้าหรือเกิดปัญหาจนเกิดความล่าช้าขึ้นมาอีกทางคอลัมน์หมายเลขเจ็ดจะติดตามมานำเสนอต่อไป แสนฤทธิ์ชุนกตัญญูถ่ายภาพคอลัมน์หมายเลขเจ็ด สวัสดีครับ